ปราบปรามมันต่อไปให้หมดเสียนะ
ยี่ห้อร้านหมด อ่ะ น้ำแกงเดือดแล้วเดือดหรือยัง ใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได้ใช้ได้ เฮียครับเฮียเฮียหยุดหยุดหยุดก่อนเฮีย เชิญครับ ร้านผมเปิดแล้ว เชิญพักทานอาหารก่อนครับ ให้ผมช่วยนะครับ
ไม่ต้องครับ
เชิญเลยครับเชิญเดี๋ยวผมเช็ดให้ เชิญเลยครับ นั่งก่อนครับเฮีย เหล้าสักแบนนะดูมานี่เร็วเร็ว
ค่ะมาแล้วค่ะเฮียขา
ไปเอาเหล้ามาแบนหนึ่งนะน้ำแข็งโซดานะเร็วแขกรออยู่ ไปสิ
นี่เดี๋ยว
ครับ
ใครเขากินเหล้ากันตอนเช้าอ่ะผมขอข้าวหมูกรอบแล้วก็กาแฟเย็น นะ
ข้าวหมูกรอบกาแฟเย็นอ๋ออันนี้ได้ครับได้ เดี๋ยว เฮียถามนิดนึงเฮียจะไปไหนเนี่ย
จะกลับกรุงเทพ
กลับกรุงเทพ กลับกรุงเทพ ก็แสดงว่าเมื่อคืนเฮียต้องนอนที่พระลานโฮเทลใช่ไหม แล้วเฮียเรียกผู้หญิงเข้ามาบริการบ้างหรือเปล่า ผู้หญิงนะ นี่ เฮียไม่ลองนะเฮียไม่ลืมเลย เชื่อผมสิ
กาแฟเย็นมาแล้วค่ะ
เดี๋ยวครับ ทานกาแฟเย็นนะครับ
ที่พระลานเนี่ยมีผู้หญิงยังว่าเยอะเหรอ
เฮีย เพียบเฮียอยากจะได้ขนาดไหนอะเจ้าขนาดไหน เฮียเลือกเลย
นายเป็นเพราะเราเหรอ
ก็ คิดได้เฮียมีบางอาจขนาดนั้น แต่ว่า เอางี้ก็แล้วกันนะสรุปได้ว่าผมสามารถจะช่วยเฮียได้ถ้าเกิดเฮียต้องการเอางี้ดีกว่า อ่ะไม่เป็นไรคราวนี้เฮียไม่ได้ใช้บริการผมไม่เป็นไรแต่ถ้าเผื่อคราวหน้าเฮียมาที่พระลานนี้นะ เรียกใช้ผมตะพันบริการเฮียจะไม่ผิดหวังนะเฮียเชื่อผม อ่ะเดี๋ยวผมไปทำข้าวเฮียก่อนเดี๋ยวเฮียได้ทานนะครับอ่ะทานน้ำก่อน
ทนอยู่กันได้ยังไง จอดรถเกะกะกันอย่างนี้ ไม่เป็นระเบียบ ต้องสัมมนากันชุดใหญ่ละ
หวังว่าผลบุญที่ผมได้สร้างร่วมกับคุณในวันนี้ จะดลบันดาลให้ผมได้พบกับคุณอีกนะครับ
กี่ชามดิ
เฮีย นี่ ใช้ได้ยัง
ดีมากเอาไปแขวนเลย
ไปเลยเหรอ
อ้าวเฮียอิ่มแล้วเหรอครับ ทำไมอิ่มเร็ว อิ่มแล้วเช้าๆอย่างนี้เอาเบียร์ล้างปากสักขวดนะเฮียนะแล้วเดี๋ยวผม ให้หนูหญิงก็มานั่งคุย นะเฮีย
ผมชักจะเชื่อแล้วสิ ว่านายขายอาหารบังหน้า
โอ้โหเฮียครับ มัน ไม่ใช่ขนาดนั้นนะเฮียนะเพียงแต่ว่าไอ้เรื่องแบบนี้นะถ้าเกิดเฮียมีปัญหา ก็อยากที่จะช่วยมันช่วยเหลือกันได้ เล็กน้อยนะ เอานะใจเย็นๆไม่ทานเบียร์ไม่เป็นไร ผมเปิดน้ำเย็นให้ทานจะได้ใจเย็นรอเดี๋ยวเดียวครับ
สารวัตรครับ โอ้โห ตื่นแต่เช้าเลยนะฮะ เมื่อกี้ผมไปหาสารวัตรที่โรงแรมมา เขาบอกว่าสารวัตรออกมาตั้งแต่ตี 5
เชิญนั่งสิครับ
ขอบคุณครับ ทานเรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วครับ อะไรไหมครับ
เฮียครับ น้ำทานน้ำก่อนนะครับจะได้ใจเย็น เชิญทางนี้ เมื่อกี้หมวดเรียกใครว่าสารวัตร
อ้าวก็ท่านสารวัตรคนใหม่ที่จะมาแทนสารวัตรวาลิศไงครับ
ไอ้นายโจรเนี่ยนะสารวัตร
อืม
จริงนะ
<laughs> แน่นอน
คิดตังค์ด้วยครับ เท่าไหร่ครับ
โอ้ ท่านสารวัตรครับ เรื่องสตังค์เรื่องเงินนี่ ไม่เป็นไรครับ ค่าอาหารค่าน้ำค่าที่ท่านสารวัตรทานเนี่ย ไม่คิดครับ ฟรีทุกอย่างฟรีถือว่าท่านสารวัตรเนี่ยให้เกียรติมาเยี่ยมเยียนผมถึงที่ร้านอย่างเงี้ยภูมิใจครับ ไม่คิดครับฟรีทุกอย่างฟรีครับ ฟรี
คุณทำอาหารสำเร็จให้ผมที่นะ นี่เมืองครับหลวงพ่อ
โยมมาจากไหนล่ะ
จากกรุงเทพครับหลวงพ่ออยู่วัดไหนครับ
โน่นอยู่วัดป่าท้ายบ้านโน่น ว่างๆก็เชิญโยมสิ
ครับ เสร็จหรือยังครับ
ได้แล้วครับ มาครับ
อภิวาทนาสีริสนิจจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏฐานติอายุวันโน สุขัง พลัง
นี่หรือคือคนที่จะมาประจำตำแหน่งสารวัตรสน.พระลาน ที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายโกลาหล เจอสารวัตรใจบุญเข้า บ้านเมืองนี้คงปั่นป่วนแน่
ด้วยอำนาจเรา จับเราร้ายทรชน เพื่อ
โฉม โฉม เร็วๆเข้าสิ ไปให้เห็นหน้าสักแป๊บหนึ่งก็ยังดีนะ โฉม
ป่านนี้คงยังไม่ตื่นแล้วมั้ง
เอาเถอะนะเร็วๆก็เถอะ
โอ้โห ว้าว
อะไรวะ
เยี่ยมยอดสุดเลย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจักรจีอะไรวะ
โอ้โห โอ้โห
เฮ้ย
เยี่ยมมากเลย
เฮ้ย
เสียแต่งตัวเท่หล่อมากโอ้โห
เฮ้ยหล่อเป็นประจำอยู่แล้วเฮ้ย
เดี๋ยวก่อน
อะไรวะ
จะไปหาพ่อใช่ไหมพ่ออยู่สวนหลังบ้านโน่นน่ะตอนเนี้ย
ทำอะไร
พ่อกำลังปลูกว่านกายสิทธิ์อยู่ใครเรียกนะรวยเละเลย
เฮ้ยเรื่องสารวัตรเลี้ยงมานานแล้วยังอะเสี่ยวหดฮะ
ไม่นานหรอกก็เพิ่งเสียงเนี่ยแหละ
เหรอ
ใช่แต่ว่า
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงวะ
เดือนเดียวเท่านั้นอะรวยเละเลยเดี๋ยวคราวหน้านะเสียค่อยมาอีกเดือนหนึ่งก็พอ
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยวันขานมันให้คุณขนาดนี้เหรอแล้วเดี๋ยวนี้มันอยู่ที่ไหน
ใช่ อยู่หลังบ้านนู่นน่ะ
อยู่หลังบ้านให้คุณขนาดนี้
ใช่
อยู่ไม่ได้แล้วเว้ย
อุ้ยเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยไม่ต้องดึง
พ่อไม่ให้เดี๋ยวพ่อว่า
หรือไม่ต้องดึง
เดี๋ยวพ่อว่าโย
ไปแล้วเฮ้ย
พ่อจุ๊นี่มา เดี๋ยวฉันไปรับหน้าเองนะ
ดีดีดี ไหนวะว่านมหาโชค ไม่เห็นไอ้นี่ก็ป้อยเซียน ไอ้นี่ก็เหมือนผู้ดังไอ้นี่ก็ไม่ใช่ นี่มันอะไรกันวะ นี่ก็ไม่มี นู่นก็ไม่มีแล้วก็ไอ้นั่นก็ไม่ใช่เอ๊ะไปไหนเมื่อกี้เห็นแวบๆนี่วะผู้กอง
เสี ย
ฮะ
เอ้ยพ่อไปไหนแล้วล่ะ
นั่นสิผู้กองมาไหนล่ะไปผู้กอง
เดี๋ยวก่อนเสีย
อะไร
เห็นต้นมหาโชคหรือยัง
ต้นนี้ก็ยังหาอยู่ว่าต้นมหาโชคต้นไหนนายบอกสิว่าดูทัดทั่วไปแล้ว
นี่ไง ต้นมหาโชค
เนี่ยและต้นมหาโชค
ใช่ นี่ต้นมหาโชคเลย
เนี่ย นี่ว่าแต่เดี๋ยวดูดิเนี่ยมหาโชคยังไงเนี่ย นี่ก็ใช่พริกชักๆเลยแล้วไม่ใช่พริกขนาดอะไรด้วยพริกขี้หนูเลย
โอ้เสีย นี่ เสียดูนะเสียนะ นี่พริกขี้หนูใช่ไหม
อะไร ก็พริกขี้หนูสิ
แล้วพริกขี้หนูเนี่ยเขาก็เรียกว่าสมุนไพรแล้วสมุนไพรเนี่ยนะสามารถจะเรียกว่าว่านก็ได้เพราะฉะนั้นก็ถือว่าว่านนำโชคเลย
อ๋อ เป็นว่านอะไร ว่านนำโชคนำโชคยังไง
อ่ะก็ลองเราไปปลูกมาหลายๆไร่เลยกันนะ
อธิบายมา อ๋อหลายไร่ใช่ไหม
เนี่ยแล้วเราก็เก็บมาขายทีละ100 โล
อ๋อ
คิดดูสิ โลละเท่าไหร่พริกเนี่ยโลละเท่าไหร่เนี่ยแล้วก็รวยเลย
โอ้จริงว่ะ รวย ใช่แล้วมันต้องเก็บเท่าไหร่ล่ะถึงจะได้เป็น100 โล ไอ้เสี่ยวหูด
โอ้
ไปแล้ว
ไม่ต้องรีบก็ได้เสียไม่มีใครเขาแย่งกันหรอก
อ้าวเร็วๆเข้าสิคุณโอ้โหมัวกรีดกลายอยู่นั่นแหละ ไปเร็วเข้า
ผู้กองผู้กองครับผู้กองเดี๋ยวก่อน แหมหาตัวยากสิ ผู้กองผู้กองครับสำเร็จแล้วอย่าหาว่าผมเร่งรัดหนี้สินเลยเห็นใจผมด้วยเถอะผมหมุนเงินใช้แทนผู้กองไม่ไหวจริงๆจะเข้าเดือนที่4แล้วนะ
เฮียผมว่าเอาไว้อาทิตย์หน้าเลยนะผมจะจัดการให้เลยผมจะรีบไปส่งสารวัตร
เหมือนเดิมเลย
นะ อาทิตย์หน้านะ
อาทิตย์หน้าอีกแล้วเหรออาทิตย์หน้าจนเข้าเดือนที่ 4ตายแล้วทำไมต้องเป็นอย่างนี้นะทำไมถึงต้องเป็นผมด้วยผู้กองน่าจะเห็นใจผมนะ
เอาขึ้นมาเร็วสิคุณ อาทิตย์หน้านะเฮียอาทิตย์หน้า
ผมออกให้ผู้กองเรื่อยๆเข้าเดือนที่4แล้ว ผมจะไม่มีอะไรเจ้าเดี๋ยวผู้กองกลับมาก่อนเลยผู้กอง ไปนู่น
เสีย เอาอย่างนี้ดีกว่านะ ผมจะขายต้นว่านนำโชคนั้นให้ เพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นแหละเสียจะรวยสะดือปลิ้นเลย
ไม่ต้องแล้วไอ้เสี่ยวหุ่นไอ้ต้นว่านนำโชคที่ว่านี่นะมันต้นพริกชัดๆหรือไป
เห็นไหมน่ะผมไม่คิดแพงหรอก
เรียกยังไง
แค่หักลบกลบหนี้ที่พ่อติดเสียไว้แค่นั้นก็พอแล้ว
ไหนพูดดิ อ๋อเล่นขนาดนี้ปล้นด้วยซะเลยสิถ้าเอาต้นพริกมาหลอกมั่งเอกเนี่ยไปแล้ว
เดี๋ยวก่อนเสีย
ไม่เอาไม่อยากคุยกันเลย
ปีเดียวเลย
ไอ้เซียวหุ่น
รวย โคแบบรวยสะดือปลิ้นเลยอ่ะ
หรือปิ้นไปคนเดียวอะว่าไปปิ้นกันเรือ
โอ้ยเหม็นฉลาดเลยนี่นาเป็นเสียได้ยังไง
นี่คุณอาทิตย์หน้าจะเอาที่ไหนไปให้เขาอะคะ
แล้วค่อยคิดนะ
ไม่รู้จะซื้อมาทำไมไอ้มอเตอร์ไซค์คันเบ้อเร่อเบ้อร่า จักรยานคันเดียวก็พอแล้วอะ
นี่คุณเป็นถึงสวปนะขี่จักรยานก็อายก็ตายสิ
แล้วมันดีกว่าการที่เป็นหนี้แล้วไม่มีปัญญาใช้เขาหรือเปล่าล่ะคะ
ตกลงจะขี่ไหมเนี่ย
ขี่สิคุณซื้อมาเนี่ยไม่ได้ซื้อมาบูชา บูชาแค่คนเดียวก็พอไปสิคะ รีบไปสักที
ถนนในเขตสุขาภิบาลพระลานมีอยู่ไม่กี่สายครับ ที่นี่เพิ่งได้รับการยกฐานะเป็นอำเภอครับ
เป็นชุมชนที่ถือว่าเติบโตแล้วนะ
และกำลังจะโตต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งครับ ที่นี่มีธนาคารถึง2แห่ง แสดงว่าเงินกำลังเดินสะพัดครับ
ผมมาสำรวจมาเรียบร้อยครับ
โอ๊ยตายเบื่อจริงๆเลยเนี่ย เสื้อผ้าใหม่ๆก็ไม่มีจะใส่กับเขาบ้างเลย เฮ้ย
นี่ แล้วที่ใส่นี่มันอะไรฮะคุณ
โอ๊ยไม่มีชุดใหม่ๆใส่กับเขาบ้างเลย
นี่แหวน ไอ้กับเขานี่มันใครฮะ
ก็ใครๆทั้งนั้นแหละค่ะเพื่อนหนูที่เป็นลูกเสียเขายังมีกระโปรงสวยๆอย่างเงี้ยใส่กันไม่ซ้ำเลย
นี่คุณคะฉันก็เหมือนกันนะมีแต่เสื้อผ้าเก่าๆอ่ะดูเมียสารวัตรคนอื่นสิคะเขายังใส่แต่งตัวกันเนี้ยบอายเขาจะตาย คุณคะ ผ่อนสร้อยเพชรให้สักชุดได้ไหม
คุณ แค่นี้ก็จะกินแกลบมันอยู่แล้วนะจะเอาสร้อยพงสร้อยเพชรอะไรอีกล่ะ
พ่อคะก็หาเงินพิเศษสิคะ
ใช่ ดูอย่างสารวัตรวาริศสิคะเขาเอาทุกท่าไม่เห็นจะอายอะไรเลย
ก็อายฟ้าดินยังไงคุณ
แม่คะ ทำไมต้องอายฟ้าดินด้วยคะ
เดี๋ยวเย็นนี้พ่อเรากลับมาก็ถามพ่อเราเองก็แล้วกัน
การเกษตรที่นี่กำลังเปลี่ยนรูปโฉมเป็นรูปแบบใหม่ครับสารวัตร
พวกที่โดนกระทบโดยตรงคือพวกชาวไร่ชาวนาที่มีฐานะยากจน พวกนี้แหละ คือพวกที่ดิ้นรน ในทางไม่พึงประสงค์เพื่อจะเอาชีวิตรอด
สวัสดีครับ
ขอบใจ
นี่บ้านเสี่ยจตุรนต์เจ้าของพระลานคาเฟ่ ส่วนอีกหลังในเมืองนะของนายอภินันท์สสสอบตกพรรคสหไทย
ร่ำรวยกันขนาดนี้เชียว
มีคนมีฐานะดีในพระลานนี่หลายคนนะครับ ทุกคนพยายามที่จะช่วยราชการอยู่เสมอ
แบบหยิบยื่นให้ถึงมือตำรวจโดยตรงว่างั้นเถอะ
แต่บางคนก็ไม่รับนะครับ
แล้วพวกไม่รับเขาอยู่เป็นยังไง
ของตำรวจ ด้วยอำนาจเรา จับเราร้ายทรชน เพื่อพิทักษ์ชน
อ่ะเธอ ไม่ส่งสารวัตรใหญ่ให้ก่อนเหรอ
ฮะ ก็เขาไม่ได้มาเป็นทางการนี่คะคุณไปส่งคนเดียวแล้วกันนะว่าฉันต้องรีบไปที่ร้านนะ
อ่ะ อ่ะ พี่จ๊ะเดี๋ยวไปช่วยแม่เขาที่ร้านลูกนะ
เดี๋ยวหนูจะขี่จักรยานตามไปนะคะพ่อ
โอเคจ้ะ
พี่จ๊ะพี่จ๊ะพี่จ๊ะอ้าวเอียงแก้วจะไปไหนกันเหรอ
เฮ้ย สงสัยพี่ชิคงไม่สนใจหรอกว่ะไปเถอะ
เฮ้ยเดี๋ยวดิก็พี่เขาจะมาเมื่อไหร่อ่ะ
อ๋อ ก็ประมาณวันหรือ2 วันอะไรทำนองเนี้ยนะ แต่ว่าถ้าอยากรู้รายละเอียดแล้วก็เวลาจริงๆอะนะ ต้อง มันนี่มันนี่มันนี่
โอ้อย่างนี้พี่สืบเองก็ได้
มันนี่มันนี่ โอ้ มันนี่มันนี่มันนี่เนาะมันนี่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  มันนี่ โอ้ ใจจืด งก
สารวัตรเลี้ยงไก่ชนด้วยเหรอ
ครับผม
แสดงว่าตำรวจก็เป็น นักพนันไก่ชนก็เป็น นั่นรถเขาเหรอ
อ๋อ ไม่ใช่หรอกครับ รถของเจนีเจ้าของร้านรัชนีพาณิชย์เป็นเอเย่นขายเหล้ากับขายเบียร์นี่ก็คงจะมา
ยิ่งเหลือเวลาตั้งหลายวันเจ๊
เหลือเวลาหลายวันอะไรกันฮะเนี่ยเก็บของจนจะเสร็จละขนขึ้นรถแล้วถ้าขับออกไปเลยเลย เจ๊จะไปทวงหนี้กับใครล่ะ
นี่เจ๊อ้วนนะไม่โกงหรือนะเจ๊นะ อ้วบอกจะต้องจ่ายก่อนเดินทางอ้วต้องจ่ายและอย่างมันก็มีค่าขนย้ายอ่ะฮะ ถ้าอ้วเบิกได้เมื่อไหร่อ่ะอ้วต้องจ่ายลื้อทันที นี่เจ๊ ลื้อนะอย่ามาทำหน้าเลือดกับอ้วนักหนาเลยนะ ทีลื้อเดือดร้อนอ่ะอ้วช่วยเหลือเต็มที่อ่ะ คนล้มมันจะข้ามมาทีวะ
แหมใครว่าข้ามละจ๊ะก็เจ๊เป็นคนค้าคนขายใช่ไหม เจ๊ก็อยากได้เงินทองบ้างถ้าหนี้มันสูงบ่อยๆเจ๊ก็เจ๊งนะสินะ เดี๋ยววันหลังเจ๊มาใหม่ก็ได้ นะ
ผมยังเก็บของไม่เสร็จนะ แต่คุณไม่ต้องห่วง ผมต้องเดินทางภายใน15 วัน แล้วคุณจะมาเมื่อไหร่
ยังไม่ได้กำหนด เชิญสารวัตรตามสบายพร้อมเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น รวมทั้งการรับส่งงานด้วย
เชิญนั่ง
หายหัวไปไหนมานางตัวดีแหมปล่อยฉันเก็บของสมบัติของแกเนี่ยเหนื่อยจะเป็นลมตายอยู่แล้ว
มาอะไรกันวะ
พ่อ น้าอิ่มเขาไปกินอะไรมาดุชะมัดเลยมีลูกจะขอสักตัว
แกเนี่ยควรจะขึ้นไปช่วยเขาเก็บข้าวของหายหัวไปไหนมาไปอยู่ในรูไหนมาไปขึ้นไป
เอ้ยหนูไม่ขึ้น ด่าเรื่องอะไรให้ช่วยดีให้เก็บเองดีหลังหักตายไปเลยสมหน้า
ไปขึ้นไปจะปัดขึ้นไหม
หนูไม่ขึ้นไม่ใช่แม่หนูดิเรื่องอะไรมาด่าด่าแล้วก็ไม่ช่วยดิ อ้าวแล้วเนี่ยใครอ่ะ มาทวงเงินอีกแล้วใช่ไหม แหม พอรู้ว่าถูกย้ายแล้วเปลี่ยนหน้ากันมาไม่ซ้ำเลยนะ อีตอนใหญ่อ่ะเชื่องกันดีนะ
เป้าเหมือนอย่างนี้พูดอย่างนี้ได้ไงพูดอย่างนี้ได้ไงฮะบอยขึ้นไปช่วยเขาขึ้นไปนี่
โอ๊ย
ขึ้นไปพูดมากนะขึ้นไป
อย่า
ไป ไป
เรื่องปกติครับท่าน เป้านี่เป็นลูกติดของ เมียสารวัตรคนเก่าแกไม่ถูกกับคุณนายคนใหม่ ตอนนี้แกก็ไปเรียนอยู่ที่กรุงเทพพอปิดเทอมทีก็กลับมาบ้านทีกลับมาที่ไรก็ทะเลาะกับคุณนายคนใหม่ทุกทีเลย สารวัตรแกก็ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยต้องหันหน้าไปพึ่งทางเหล้า พอกินไปเมาได้ที่ปุ๊บ ก็มาเล่นงานยายเป้าช่วยคุณนาย
ขึ้นไป ขึ้นไป ไปเก็บของเนี่ยเก็บของเนี่ยเก็บไป เก็บของ
อันเนี้ยจัดแจงซะ
ไม่จัด เงินทองอ่ะอมไม่ใช้คนเดียวอ่ะไม่เคยแบ่งให้ใช้เรื่องอะไรจะช่วย
นี่แกว่าใครฮะอีนางเป้าอีนางทุเรศแกว่าฉันอมเหรอ ฮะอีนางนี่อีนางนี่
ไปมาไป ไปมาเลย